ใช้ใหม่ไหม
นี่มาตรงนี้มาตรงน้องนานี่
เรามาเที่ยวเกาะกัน มาเจอสาวชาวเกาะ เต้นด้วยลีลาพลิ้วใช่ นนนั่งยิ้มหวานเลย ลืมจับกล้องไปเลยครับ โอ้โหพลิ้วจริงๆ น้องเบิร์ดเช็ดน้ำลายหน่อย โอ้โห ฮูลาฮูลา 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 ใครจะแขวนพวงมาลัยเชิญนะครับ โอ้ดูตากล้องเลยฮะถ่ายต่ำเลย โอ้โหโอ้โห สุดยอดสุดยอด อรชร โอ้โห อู้เล่อู้เล่ คุณวัดขึ้นหน้าหน่อยคุณวัดขึ้นหน้าหน่อยหนูวัดจ๋าขึ้นหน้าเลย หนูวัด หนูวัดโชว์ตัวหน่อย ฮูเล่ฮูเล่ ฮูเล่ฮูลา ฮูเล่ฮูเล่ เต็มที่เลยหนูวัดสเต็ปค่ะสเต็ป เออ เออน่ารัก เดี๋ยวคุณอ๋อยจอคืนนี้หนูวัดอ่ะ โอ้โห สุดยอดอ่ะโอ้สุดยอดจริง
ครับผ่านไปแล้วครับเห็นไหมครับ